ครูเทพ ผู้ผลักดันกีฬาฟุตบอลให้เป็นกีฬาที่ไม่ใช่แค่การเล่น แต่คือการสร้างพลเมือง ฟุตบอลเยาวชนที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสอย่างทีมหมอนทองวิทยาคม และอบจ.ชัยนาท เพิ่งได้แข่งจบไป แต่ก็ยังมีการพูดถึงน้องๆกันอยู่ วันนี้ Once Upon a Thai จะมาเล่าถึงประวัติศาสตร์การเริ่มเล่นฟุตบอลในโรงเรียนให้ฟังกับเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีครูเทพ ผู้ได้รับการยกย่องให้เป็นรากแก้วแห่งการศึกษาไทย และเป็นบุคคลสำคัญที่นำกีฬาฟุตบอลเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนในโรงเรียนอย่างเป็นทางการ แม้ต้องเผชิญหน้ากับการต่อต้านอย่างหนักในช่วงแรกเริ่มค่ะ ครูเทพเป็นบัณฑิตอันดับหนึ่งของนักเรียนครูชุดแรกของสยาม และได้รับทุนหลวงไปศึกษาต่อณประเทศอังกฤษซึ่งเป็นดินแดนต้นกำเนิดของฟุตบอลสมัยใหม่ ท่านได้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยฝึกหัดครูเบอโรโรด ใกล้กรุงลอนดอนในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด การศึกษาในต่างประเทศไม่ได้ให้ความรู้ทางวิชาการเท่านั้น แต่ยังปลูกฝังความเชื่อในเรื่องพละศึกษาที่เน้นการเสริมสร้างสุขภาวะและจิตวิญญาณนักกีฬาอย่างเป็นระบบเมื่อกลับมาดำรงตำแหน่งในกรมศึกษาธิการ กระทั่งก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงธรรมการในเวลาต่อมา ครูเทพได้นำพาแนวคิดนี้เข้ามาปฏิวัติการเรียนการสอนของไทย หนึ่งในความคิดที่ก้าวหน้าที่สุดของท่านก็คือการริเริ่มให้โรงเรียนต่างๆบรรจุการเล่นฟุตบอลเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรพละศึกษาโดยเริ่มต้นจากโรงเรียนฝึกหัดครู ในช่วงที่ครูเทพริเริ่มผลักดัน ฟุตบอลยังเป็นเรื่องใหม่สำหรับสังคมไทยและระบบการศึกษา การให้เด็กนักเรียนหันมาเล่นกีฬาที่ต้องใช้พละกำลังและมีการปะทะนั้นถูกมองด้วยความกังวลอย่างยิ่ง ในระยะแรกมีผู้บริหารและนักวิชาการจำนวนไม่น้อยที่ไม่เห็นด้วยกับการนำฟุตบอลมาสู่โรงเรียนอย่างเปิดเผย โดยให้เหตุผลหลักๆดังนี้ ข้อแรก กังวลเรื่องการบาดเจ็บ มีความหวั่นเกรงว่าการเล่นฟุตบอลอาจเป็นสาเหตุให้นักเรียนได้รับบาดเจ็บทางร่างกาย ซึ่งในยุคนั้นการแพทย์ยังไม่ทันสมัยเท่าปัจจุบัน ข้อถัดมาเกรงว่าจะเสียการเรียน ผู้คนส่วนใหญ่มองว่าหน้าที่หลักของนักเรียนคือการศึกษาเล่าเรียน การใช้เวลาไปกับการเล่นกีฬาจะทำให้เด็กเสียสมาธิและทำให้ผลการเรียนตกต่ำลง ครูเทพต้องต่อสู้และใช้เหตุผลชี้แจงเพื่อหักล้างข้อกังวลเหล่านี้ ท่านตระหนักดีว่าฟุตบอลไม่ใช่แค่การละเล่น แต่เป็นเครื่องมือในการฝึกฝนทักษะชีวิต อย่างแรก สร้างสุขภาพที่แข็งแรง การเล่นกีฬาเป็นวิถีทางสำคัญในการเสริมสร้างสุขภาพพลานามัยที่ดี อย่างถัดมา สร้างน้ำใจนักกีฬา การเล่นฟุตบอลสอนเรื่องการทำงานเป็นทีม การเคารพกติกา และการรู้จักแพ้ชนะอย่างมีเกียรติ ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญของพลเมืองดี ด้วยความมุ่งมั่นของท่าน ในที่สุดการเล่นฟุตบอลก็ได้รับการยอมรับ โดยท่านได้จัดให้มีการแข่งขันฟุตบอลระหว่างโรงเรียนขึ้นเป็นรายการแรก เพื่อชิงโล่รางวัลของกรมศึกษาธิการ ซึ่งกลายเป็นการวางรากฐานสำคัญของการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนไทยมาจนถึงทุกวันนี้ ความสำเร็จในการผลักดันฟุตบอลไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น ครูเทพยังได้ประพันธ์เพลงปลุกใจที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับกีฬาและสปิริตได้อย่างลึกซึ้ง นั่นก็คือเพลงกราวกีฬา
กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ หาย หายกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก้ความกิเลสสร้างคนให้เป็นคน คนต้องการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลา
เนื้อเพลงนี้สะท้อนปรัชญาของท่านที่เชื่อว่าการเล่นกีฬาคือการฝึกฝนทั้งร่างกาย จิตใจ และสติปัญญา เพื่อสร้างพลเมืองที่สมบูรณ์ตามเจตจำนงของท่านที่ว่า ข้าพเจ้าเชื่อว่าการอบรมพลเมืองควรเป็นไปในทางอบรมให้มีน้ำใจ เป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นนักกีฬา และเป็นพลเมืองดี เจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีจึงเป็นบุรุษผู้ไม่ยอมให้ความกังวลในอดีตมาปิดกั้นการพัฒนา ท่านได้ใช้ความรู้และวิสัยทัศน์เปลี่ยนลูกหนังให้เป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างคน สร้างชาติ และเป็นผู้ที่ทำให้ฟุตบอลกลายเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในประเทศไทยมาจนถึงปัจจุบันค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Once Upon a Thai ในตอนนี้ ตอนต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ